อันนี้คือกดถ่ายแล้วใช่ไหม สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XenoXiz ค่ะ วันนี้ ตามปกคลิปเลยนะคะ มันเป็นสิ่งที่ หลายๆ คนน่าจะตื่นตาตื่นใจว่าแบบ เฮ้ย ยังเป็น channel เกี่ยวกับคอสเพลย์อยู่เหรอคำตอบคือใช่จ้า วันนี้เราจะมารีวิวชุดและวิกคอสเพลย์นะคะ จากตัวละครที่มีชื่อว่า ซี ทู นะคะค่ะจะไม่ตื่นเต้นนะ แต่ตัวเราตื่นเต้นเพราะว่าเราไม่ได้ทำคลิปแบบ unbox ชุดคอสเพลย์นานมาก เพราะว่าซีโนอะแทบจะไม่ได้ซื้อชุดใหม่ๆ เลยว่าชุดล่าสุดถ้าไม่ใช่ตัว ซี ทู ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว E เอรันนะคะ จาก The Wish for Mercury ซึ่งตัวนั้นเราก็ไม่ได้ทำคลิปรีวิวนะเราจะมาแกะกันเลย ซึ่งอันนี้เป็นตัวที่ซีโนสั่งจาก ตัวชิปปิ้งโดยตรงนะคะ ไม่ได้แบบว่าผ่านร้านพีเจ้าไหนนะ อ่ะคืออันนี้น่าจะเป็น กล่องวิกนะคะเดี๋ยวเราจะตั้งไว้ก่อนแล้วนี้น่าจะเป็น ชุดนะคะ ซึ่งวิกอะซีโนขอแกะแค่คร่าวๆแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นวิก basic เดี๋ยวเราจะต้องมาเซตอีกทีนะถ้าแบบงั้นคือถ้านับเวลาจากจีนอะซีโนรู้สึกว่า ระยะจากขนส่งจากจีนมาไทยไม่นานเว้ยแต่ว่าถ้าเป็น feel แบบร้านส่งช้า น่าจะเป็นนานที่ร้านส่งช้าอะไรเงี้ยเนาะ นี่ก็จะเป็น สีแบบนี้เลยนะคะวิกที่ซีโนเลือกมานะจะไม่ได้สีเขียวแบบนีออนเว้ยนี่นะคะ ซึ่งร้านเขาก็ให้อะไรมาบ้าง ให้แค่เน็ตคลุมผมมาให้นะคะ ซึ่งจริงๆมันเคยมีอีกร้านหนึ่งเขาจะให้พวกแบบพวกหวีวิกพวกอะไรมาด้วยนะคะ แต่ว่าร้านนี้จะให้แค่ตัวนี้คลุมผมไงแต่เราจะมาตื่นเต้นอันนี้ดีกว่า เพราะว่ามันคือชุดคอสเพลย์นั่นเอง เราจะมาลุ้นด้วยกันนี้ไม่เคยมีรอยแกะใดๆนะคะ ถ้ามันมีความผิดปกติใดคลิปนี้จะเป็นหลักฐานมัดใจคุณจ้าดาดาจ้าจ้าตึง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  ตึงแกฉันสั่งมาแล้วอันนี้ซีโนสั่งเป็นไซส์ M นะคะ มันก็จะติดไว้เลยว่าไซส์ M เนาะนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กระโปรงนะคะนี่ อ่ะกระโปรงหนึ่งชิ้นนะคะ ตัวเชิ้ตเขานะคะหนึ่งชิ้นแล้วก็เป็นผ้าอย่างที่คาดไว้ไม่ใช่ผ้าที่เขาทำเชิ้ตแบบปกตินะ ชิ้นที่สามนะคะก็จะเป็นตัวสูทอนิเมะนะคะนี่ของเขานะคะก็จะเป็นตัวเน็กไทนะคะก็จะเป็นแบบผูกเองเนาะก็โอเคนะผูกเองนะนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวเข็มขัดนะคะชิ้นที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะแล้วก็หกชิ้นสุดท้ายนะคะจะเป็นโบ หรอวะแกซีทูมันโบใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอวะ หรอเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดของแต่ละตัวกันเลยนะคะว่า detail แต่ละตัวเป็นยังไงเนาะมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยนะคะ ก็คือตัวสูทเขานะคะก็จะไม่ได้มีป้ายอะไรบอกนะ เพราะฉะนั้นคนเวลาซื้อมาก็ต้องจำนะว่าดิฉันได้ทำการสั่งไซส์อะไรไปนะ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่มีบอกทั้งตัวสูทแล้วก็ตัวเชิ้ตเขาก็ไม่ได้มีบอกนะ อันนี้ถ้าแบบเวลาเราขายต่ออะไรเงี้ยถ้าลืมไซส์ก็น่าจะแบบแย่อยู่พอสมควรนะ แล้วก็ตัวขอบอะไรก็จะเป็นผ้าหนังนะคะ รวมถึง ตัวกระดุมก็จะเป็นทองด้วยนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้เป็นแบบว่าปักกระดุมจริงนะ จะเป็นแบบหลอกๆไว้นะคะ แล้วก็มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมีซับให้นะคะ แล้วก็มีจะมีตัวเป็นฟองน้ำเสริมไหล่ให้นะ กระโปรงมันมันมันไม่ใช่ทรงแบบทรงกระสอบทรงเอแบบที่เราใส่นักศึกษาทุกคนมันค่อนข้างมันแบบ เป็นกระโปรงแบบบางๆอันนึงที่ไม่ได้มีซับอะไรเลย มันบางแบบบางมากอะทุกคนเออซีโนเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบซิปแบบนี้เว้ยเนี่ยแบบ แบบบางๆเนี่ยคือซีโนอ่ะชอบมีปัญหากับพวกซิปนี้คือมันรูดยาก ยิ่งเวลาเวลาเขาใช้กับตัวละครที่แบบต้องอ่ะรูดซิปด้านหลัง หรือว่าต้องยาวๆอะไรเงี้ยมันจะรูดยากมากแบบเฮ้ยทำไมต้องทำซิปแบบนี้ไม่เข้าใจแล้วของเนคไทนะคะ ก็จะเป็นเนคไททรงปกติ ที่ผ้าก็สไตล์แบบชุดคอสเพลย์อะแกไม่ได้เป็นแบบผ้าเนคไทหรือแบบผ้าที่เราจะเจอกันเวลาเขาทำเนคไทนะจะเป็นเนคไทแข็งๆนะคะ ก็ดีไม่ไม่พลิ้วไม่แบบไม่ยับง่ายอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นเป็นสีทองตัดแล้วก็ติดกาวเอานะคะ ไม่ได้มี detail อะไรมากมาย เดี๋ยวเรานะคะขออนุญาตไปลองใส่นะคะตัวชุดแล้วก็วิกนะคะว่าจะแบบเป็นยังไงนะคะ เมื่อเราได้ใส่ชุดคอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเจอกันค่ะ แล้วเรานะคะจะให้ดูภาพรวมกันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวกันนี่นะคะ เมื่อใส่นี่เดี๋ยวเราก็จะให้ดูเมื่อใส่เมื่อใส่ก็จะประมาณนี้ นะคะ มันก็จะแบบ ก็ถ้าพูดตามความจริงเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อดีของชุดนี้กันก่อนเลยก็คือหนึ่งราคามันสมเหตุสมผลจะว่าไงดีล่ะ ราคามันก็ถืออยู่ว่าในอยู่ในเกณฑ์ถูกของ ชุดคอสเพลย์อะไรเงี้ยพอพูดถึงชุดคอสเพลย์ราคาประมาณเนี้ยมันก็แบบเออมันเป็นราคาที่อ่ะโอเคกลางๆอะไรเงี้ยประมาณแปดร้อยกว่าบาทละมั้งอะไรเงี้ยนะคะราคาถูกแล้วก็คุณภาพผ้าอะไรก็หมายถึงว่าตัวเนื้อผ้าก็โอเคค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ดีถึงขั้นแบบ ว้าวอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวมากันที่ส่วนที่ซีโนรู้สึกเอะเอะอะอะบ้างกันนะคะซีโนเนี่ยได้ไปงาน ที จี เอส มาแล้วเนาะแล้วเราก็ได้ใส่ในงานในงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือผ้าด้วยความที่ผ้ามันแบบไม่ได้ระบายกับอะไรมากมันร้อนทุกคนแบบเนี้ยตอนนี้ซีโนเปิดแอร์ยี่สิบสี่ ห้าองศายังร้อนเลยอะ แล้วทีเนี้ย ชุดนะอันดับแรกที่ไม่ชอบเลยนะคะ ก็คือมันแบบมันโคร่งอะทุกคนคือซีโนสั่งไซส์ M นะมันเป็นไซส์ที่เราแบบปกติมันควรจะพอดีใช่ปะแต่พอใส่แล้วมันดูแบบดูโคร่งๆดูตันๆยังไงไม่รู้นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยปกติมันถ้าถ้าตามนี้มันจะต้องเป็น feel นี้ใช่ไหมคะแต่ว่าตัวที่เขาทำมาก็คือพอใส่ไปสักพักมันออกแบบเนี้ยมันดูแบบเออตลกบวกกับชุดที่มันโคร่งๆแล้วพอมันทำเนี่ยมันดูตลกค่ะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปนะ ก็คือข้อดีอย่างเดียวเลยที่ชอบก็คืออ้อสองอย่างละกันที่ชอบก็คือ ตัวชุดอะค่ะ มันราคาโอเค ไม่แพงมากไม่แพงจนเกินไปสองก็คือตัวกระโปรงหรือตัวเชิ้ตสามารถแบบเอาไปใส่ในชีวิตประจำวันได้นะไม่จำเป็นต้องเอามาคอสเพลย์นะคะส่วนข้อเสียก็คือหนึ่งไม่เข้ารูปนะคะดูโคร่งดูไม่สมส่วนนะคะ สองนะคะเนื้อผ้าค่อนข้างร้อนนะคะถ้าแบบต้องออกไปพรายจะต้องแบบ พกพัดลมพัดลมไปหน่อยกันเป็นลมนะคะสามก็คือกระโปรงไม่รัดรูปนะคะสี่อ๋อตะเข็บเย็บไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเย็บไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็จะประมาณนี้นะคะในส่วนของการรีวิวชุดนักเรียนนะคะจากอนิเมะเรื่องโค้ดกีอัสนะคะสำหรับวันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะฝากติดตามช่อง XenoXiz ด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ